พบกับพวกเรา Niabel นะครับ วันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันนะครับ ก็คือเราจะนำรองเท้าจากข้างหลังนะครับหยิบมาให้วางตรงกับคู่ที่อยู่ในกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่าใครวางตรงครับก็ถือว่าได้รองเท้าไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ถูกไหมถูกไหมถูกถูก
อ้า ยินดีด้วยครับ ได้รับถือเลยถือเลย
อ่าไม่ถูก
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกครับตัวนี้เอาออกเนาะเพราะว่า ไม่ถูกครับ
ไม่ถูก
ต่อไปครับ ไม่ถูกครับ ไม่ถูก ถูก
อ่าเริ่มเลยครับ
ได้
ถูก
หยิบกลาง
หยิบไปเลยครับ หยิบไปหนึ่งคู่ โอ้โห วนใหม่ได้เลยครับวนใหม่ได้เลย อีกเดียวไม่ถูก อีกคู่เดียวอีกคู่เดียว โอ้โอเค